ยายมาเอาหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ไผ่กิมซุงเรา เอาได้ไหม กิมซุงริมหนองนะคะ โอ้โห แน่นตึก <laughs> หน่อใหญ่ๆนะคะ ตกคลองซะเนาะ ว้าว หน่อใหญ่มาก
ต้นยาวละ
ตัดไหม ชวบ
ต้นอันยาวนะ
กิมซุงริมน้ำ
จับไป จับมือ จับมืออันเด้อ
โอเค อย่าไปจิ้มขา คนนู้นตกปลา อยู่ในคลอง อีกคลองหนึ่ง คันล้อม ตกปลา บ่อปลาหมอนะคะ เราเลี้ยงไว้ ได้จากตัวแล้ว
เดียว
ตัวเดียว
มันก็ฟาร์มแล้ว สวยแล้ว
ปลาหมอนะคะ ดูปลาหมอ
ปิ้งให้เกมแรง
ว้า ปลาหมอยักษ์
มันบอกติดเป็ดให้มัน
มันบ่กินจักเทื่อปลาอัน
กินแล้ววานเห็นกินอยู่
บ่
อืม
มันคือว่ามันบ่กิน ปลาไอ้นั่นนะคะ ปลาคา ขากำลังออก เล็กๆ อันนี้ต้นแอปเปิลสตาร์
จับมือ
ต้นฝรั่ง คุณยายไปจิ้มขา
พุดที่เก่าคันบโศกออกนะ
ต้นฝรั่ง
โอ้ยขุดขุดปะตายแดดมันก็ตายแล้ว
มากับคนเย็บกับปูนี่คุณ เฮ็ดปังเกิงปังกลางอยู่คุณ
ตะปูเล้าไก่
บ่ใส่นี่นะว่ามัน งาม กูใส่นี่นะว่า
ดู ค่ะ มองไม่เห็นเลยมีแต่หญ้า ยายหาจิ้มค่ะ
บัดมีตามันก็บ่ตัดโลด
มีอยู่บ่ค่ะ มันบ่ออกแล้ว
บ่ขึ้นนะ